สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Pray Art นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแผ่น Blue Man นะครับ เป็นรุ่น i8 Series นะครับ แล้วผมก็ได้สั่งทำนะครับ เป็นลายสีทองนะครับ เป็นพื้นสีทอง texture ทองนะครับ ตั้งแต่เป็นกระแสมาเนี่ยผม ทำลาย Pray Art ได้ไหมอะไรเงี้ย เขาบอกได้ครับ ผมเลยจัดเลยแล้วก็ขอเป็นที่ระลึกด้วย สกรีนของ Blue Man นะครับ ที่พี่เขาพี่เมย์เนี่ยได้ ทำแผ่นออกมาเป็นรุ่น i8 ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็ สกรีน Pray Art ด้วยนะครับ ผมสั่งทำเนี่ยก็ในราคา หกร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือราคา เท่าคนอื่นนะ ไม่ได้มีสิทธิพิเศษนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้จักกับแกมาก่อนนะครับ แล้วก็งานเนี่ยเป็นงาน handmade แล้วผมชอบ ในความเป็น handmade ของคนไทยครับ เพราะว่างาน Pray Art ก็เป็นงาน handmade ที่ ตัดด้วยมือนะครับ ส่วนมากงาน handmade อ่ะรูเลยเนี่ยมันจะไม่รายละเอียดเหมือน งานเครื่องนะครับ แล้วก็งานขัดเนี่ย ใช้เครื่องก็จริงนะครับ แต่ว่า เรา ใช้มือทำเนี่ยหรือว่า ไม่ได้ใช้เครื่องปั๊มหรือเครื่อง ซี เอ็น ซี ตัดเนี่ยมันจะ ไม่ตรงนะครับ มันจะเหมือนลายเส้นเวลาวาดรูปนะครับ มันจะมีน้ำหนักมือที่ไม่เท่ากันนะครับ งานคนมันไม่เหมือนกับงานเครื่องจักรนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ใครจะมาดราม่าว่าเฮ้ย ลายปั๊มทำไมมันเป็น ไม่ตรงไม่เป๊ะนะครับ ก็เขาทำมืออ่ะ เข้าใจว่าเนี่ย handmade handmade อ่ะที่ นี่ต้องขออภัยนะครับถ้ามีคำหยาบ เป็น feel นะครับ นี่ผมไม่ได้ว่าใครไม่เอ่ยชื่อใครนะครับ อย่าไปร้อนตัวนะครับ เป็นกระแสดราม่าอีกว่าแบบ Pray Art มา collab กับ Blue Man ไม่ใช่นะครับ ก็คือ ผมสั่งทำนะครับเนี่ย ก็มาดูแผ่นขนาด สามสี่ นะครับ เป็น i8 เหมือนกัน วันนี้ ตัวนี้พี่แก ทำมาให้ผมนะครับ เป็นแปะทอง ตอนแรกผมสั่งเป็นแผ่นดำคู่เลย แกเห็นผมทำทองลายนี้ทำเล่นๆไง ผมว่างจัดหาอะไรทำแผ่นแบบเฟี้ยวๆ แกเลย แปะทองคำเปลวมาให้นะครับ ตัวนี้ แต่ถามว่าชอบไหมผมก็ชอบนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องรายละเอียด ความ ความละเอียดมาก เหมือนไม่ได้มีคนจุกจิกอะไรเงี้ยนะครับ ผมชอบงานแบบ เลอะๆเปิดๆนะครับ งานสีสีอาร์ตนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ สวยงาม แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ก็จะแถมมาให้ ก็จะเป็นภาพที่ Blue Man ใช้เครื่อง เจาะหรือเปล่า เครื่อ เจาะรูนะครับ หรือเครื่องขัดเครื่องขัดนะ เนี่ยครับทำ handmade ต้องเข้าใจงาน handmade นะครับ เพราะว่า พี อาร์ ก็เป็นงาน handmade เหมือนกัน ใช้เครื่องจิ๊กซอว์ตัดเนี่ยแหละแต่ มันต้อง มันขัดด้วยมือมันทำด้วยมือมันไม่ได้แบบ ซี เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเป็นงานของคนไทยกระแสโจมตีหนักมากนะครับที่ผมเห็นเนี่ย ไม่รู้ไปเกลียดชังอะไรกันนะครับ ถ้าเปิดใจจริงๆอ่ะลองคุยกันนะครับ ไม่ใช่แบบมาเป็นแบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับ ก็มีทรง นี่ครับ รายละเอียดบอกของแผ่นด้วยนะครับว่าเราทรงคลาสสิก high kick อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้เก็บไว้ เผื่อกันลืมนะครับ เดี๋ยวผมไปติด grip tape ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ truck ให้ดูเอาละครับตอนนี้ผมก็ใส่ truck เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูนะครับว่า truck standard เลยแบบเด็กๆเลย ของอ่ะ setup อ่ะจะดีไม่ดีนะครับมันอยู่ที่ฝีมือเว้ยบอกให้เลยมันไม่ได้ มัน ถามว่ามันเกี่ยวไหมมันก็แล้วแต่คนชอบมันแล้วแต่เทคนิคครับ ของผมอ่ะแบบธรรมดาเลยมันอยู่ที่ฝีมือเว้ยผมจะมา test ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่นให้ดูครับ ได้ได้ครับได้ โอเคครับเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวผมก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ